อาที่รักรู้ตัวไหมว่าปัญหาเรื่องเนี้ยที่เกิด มันอยู่ที่จุดไหนหรือมันเกิดจากอะไรอ่ะ
ก็รู้อยู่ครับว่าเพิ่งมารู้ว่าปัญหามันก็น่าจะอยู่ที่แบบตัวฟอร์ดด้วยแหละ ก็เรื่องที่ฟอร์ดแบบอนุญาตให้เพื่อนอะลงคลิปอะไรอย่างนี้โดยที่แบบไม่ได้รู้สึกว่าทางพี่จะรู้สึกไง
ที่จริงปัญหาเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นครั้งแรกเนาะมันมาประมาณ2ครั้งแล้วก่อนหน้านี้แล้วก็ดิฉันก็พยายามแบบสื่อสารกับฟอร์ดว่า
ใช่ครับ
ตรงจุดที่ดิฉันแบบรู้สึกว่าเป็นจุดที่แบบต้องคุยกันหรือต้องขอเนี่ยมันอยู่ตรงเรื่องไหนแต่2ครั้งก่อนหน้านี้สื่อสารไปแล้วพูดไปแล้วก็เหมือนว่าตอนนั้นฟอร์ดยังไม่เข้าใจเลย
ฟอร์ดก็แค่มองว่ามันก็ลงได้นี่ไม่เห็นจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นมองอย่างนั้น
ใช่ครับปัญหาครั้งที่แล้วก็คือไม่ใช่คนนี้ครับแต่ว่าเหมือนเพื่อนแบบไอ้ลง
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ครั้งนี้
story แล้ว tag ออกมาเหมือนเราก็ลงไปแล้วพี่แพรรี่ก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
จะมาลงรูปหัวใจอะไรได้ยังไงมันไม่เหมาะแต่ฟอร์ดก็บอกว่าแต่เพื่อนก็ลงมาแบบนี้หลายครั้งแล้ว
อืมค่ะ ตั้งนานแล้ว
ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าฟอร์ดไม่ reply กลับเนี้ยเพื่อนจะแบบแบบดัง
ทำไมไม่ reply story อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยฟอร์ดก็ไม่แบบไม่อยากให้เพื่อนมองแบบเปลี่ยนไปแบบนั้นครับอืม
คือในมุม ของฟอร์ดก็คือเขาก็ คือ มาอยู่กับเราแล้วในฐานะที่แบบว่าถึงต่อให้คบหากับเราแล้วก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนน่ะเหมือนเด
เหมือนเดิม
ิมไม่ได้มองว่าเขามาอยู่กับพี่แพรรี่เป็นคนมีชื่อเสียงแล้วก็คือเปลี่ยนไป
อืม
ถ่ายรูปด้วยไม่ได้อะไรด้วยไม่ได้เนาะอันนั้นในมุมนี้เข้าใจนะคะบางอันที่เขารู้สึกไม่สบายใจรูปหรือคลิปที่มันมีแบบถ้าอย่างเป็นคลิปอย่างเงี้ยเป็นเพลงที่มันสื่อในลักษณะที่มันแบบอาจจะทำให้คนที่ไม่ได้เข้าใจว่าตัวเองกับผู้หญิงคนนี้คือเพื่อนกันคบกันมานานแล้วแต่มาลงเพลงในลักษณะที่ว่ามันเป็นเพลงแนวเพลงรักอะอยู่กับเพื่อนถ่ายคอนเทนต์เล่นคอนเทนต์กับเพื่อนแต่ขอแค่ว่าไอคลิปที่ลงไปแล้วสื่อสารไปแล้วแล้วมันมีคนเข้ามาดูอะ
อืม
มันไม่ควรทำให้คนแบบรู้สึกว่าไม่ใช่แค่เขานะคะจะเป็น FC หรือคนที่ติดตามรู้สึกว่าเอ๊ะนี่คือใครอะไรแบบนี้
ฟอร์ดก็รู้ตัวอยู่ครับว่าฟอร์ดผิดเดี๋ยวฟอร์ดก็จะพยายามแบบ เดี๋ยวตอนจากนี้ก็จะคุยกับพี่วอลลี่ให้มากๆก็จะฟังให้มากขึ้นเพราะว่าฟอร์ดน่าจะแบบ สนใจเพื่อนมากกว่าแล้วแบบไม่ได้กลับมาแบบคิดทางนี้เลยว่ารู้สึกยังไง นั่นแหละครับฟอร์ดผิดใช่ไหมครับฟอร์ดก็ผิดทั้งสองนั่นแหละเพราะว่าฟอร์ดไม่ได้แบบแยกแยะเลยฟอร์ดก็เลยรู้สึกว่าถ้าฟอร์ด เป็นแบบนี้แล้วฟอร์ดแค่จะแบบจะหายไปสักแป๊บหนึ่งแล้วฟอร์ดก็จะกลับมาเพราะตอนนั้นแบบคนก็ มาอันนี้เยอะแล้วใช่ไหมครับฟอร์ดก็เลยแค่อยากรู้สึกว่าหายไปสักแป๊บนึงแต่ฟอร์ดก็ยังจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับไม่ได้แบบจะหายไปเลยเหมือนที่แบบทัวร์ต่างๆมาลงอะไรอย่างเงี้ยฟอร์ดแค่แบบอยากให้กลับมาแต่แบบมันถ้ากลับมาตอนนั้นมันน่าจะแบบเป็นเรื่องใหญ่แล้วข่าวก็ลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยแบบ ครูโทรคุยกับพี่แพรรี่ก่อนเลยแล้วก็มาวันนี้ครับ
ตัวเขาไม่ได้มีปัญหาระหว่างตัวเองกับเพื่อนของตัวเองอันนี้ยืนยันแล้วก็พูดผ่านไลฟ์เลยว่าไม่มีเพียงแค่ว่าขอแค่ว่าหลังจากนี้ก็คือ
อืม
บางอย่างที่เราไม่แบบไม่ควรใจดีหรือเราไม่ควรที่จะแบบ ให้พื้นที่กับคนอื่นเยอะไปจนจะทำให้เราทั้งคู่เองลำบากใจอย่างเงี้ย เราก็จะไม่ทำ เข้าใจไหมว่าเขาไม่ได้แบบว่าอยู่ดีเขาแบบมานั่งหึงหวงตัวเองโดยที่แบบไม่มีเหตุผลอะไรไม่ใช่
แล้ว อืมฟอร์ดผิดไปแล้วขอโทษนะ
แล้วเดี๋ยว จริงๆอยากให้ฟอร์ดอะไม่ใช่แค่ขอโทษแค่เขาขอโทษเพื่อนด้วยเพราะตัวเองไม่ชัดเจนความรู้สึกระหว่างฟอร์ดกับเพื่อนเขาอันนี้ไม่ควรมีปัญหาเพื่อนก็คือเพื่อนนึกถึงความรู้สึกของกันและกันแล้วก็ดิฉันเห็นใจไม่ใช่ว่าไม่เห็นใจแต่ว่าใดๆก็คือ ดิฉัน ก็เจ็บปวดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ดิฉันไม่มีทางเลือกอื่นเพราะว่าดิฉันรู้ว่าถ้าไม่เคลียร์แบบนี้อันนี้มันเป็นครั้งที่3แล้ว
อืม
มันเป็นครั้งที่3แล้วถ้ามันไม่เคลียร์กันแบบนี้หรือดิฉันไม่แบบพูดในบนพื้นที่สาธารณะแบบนี้โดยที่สุดท้ายแล้วมันจะไม่ชัดเจนดิฉันเลือกแบบเจ็บแต่จบดีกว่าพอตัวเองไม่ชัดเจนแล้วบางทีการสื่อสารไปก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมอะอย่างปัญหามีปัญหาอะไรอะวันนั้นที่พูด เรื่องอะไร ที่พูดไม่ชัดเจนและไม่ทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่าเธอ take care เพื่อนมากกว่าพ่อแม่
อ๋อวันนั้นอ่ะที่ฟอร์ดจะพูดไปแบบไม่ได้หมายถึงว่าเพื่อนอ่ะดีกว่าพ่อแม่ฟอร์ดแค่สื่อสารออกมาผิดหมายถึงว่าตอนที่ฟอร์ดโดนดราม่ารอบที่แล้วอ่ะ เพื่อนอ่ะให้กำลังใจดีแบบนี้หมายถึงว่าให้กำลังใจดีที่สุดในนะตอนนั้นนะครับ แบบจะสื่อออกมาแบบนี้แต่ว่าฟอร์ดอะไปพูดว่าแบบเพื่อนอ่ะดีกว่าพ่อแม่แต่แบบไม่ใช่อ่ะ
คือความรู้สึกไม่ได้จะเอาเพื่อนไปเปรียบเทียบกับพ่อแม่
ฟอร์ด ไม่ได้ คือแบบฟอร์ดไม่ได้จะเอาไปเปรียบเทียบแบบนั้นนะแค่ฟอร์ดพูดออกมาแล้วแบบมันแบบ ลั่นพูดออกมาแบบนี้แล้วอ่ะก็เลยแบบต้องแต่อันนี้ก็ต้องยอมรับครับแบบรับผิดชอบกับคำพูดตัวเองมากเลยก็เคยอันนี้ก็พูดกับพ่อกับแม่ไปแล้วรอบนึงแบบอยากขอโทษอีกรอบครับเพราะว่าแบบอันนี้ผิดจริงๆที่แบบ พูดออกมาแบบนั้นอ่ะอันนี้ต้องแบบยอมรับผิดเลยครับแต่ว่าฟอร์ดไม่อยากให้เอาไปแขวนไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารู้สึกผิดมากแบบด่าฟอร์ดแบบที่ด่าฟอร์ดได้เลยนะแบบว่ามามาเกาะนู่นนี่นั่นอันนี้แบบแล้วแต่เลยด่าได้หมดเลยครับแต่เรื่องพ่อแม่นี่แบบฟอร์ดแบบไม่โอเคเท่าไหร่ เพราะว่าฟอร์ดไม่มาเกาะเขาจริงๆเขาแบบฟอร์ดมาจริงๆหมายถึงว่ามาหาเขามาอยู่ด้วยเขาเพราะว่าแบบ รักนี่แหละ หยุดเล่น อย่าสิ
อะไร อ่ะอย่าโอเคไม่แซว
อย่า เพิ่งแซว
เอาก็ว่าดีเอาไม่แซวไม่แซวค่ะขอโทษค่ะไม่แซวค่ะ
<laughs> อย่าเพิ่งแซว
เขาบอกว่าต้องหอมค่ะไม่ใช่จุ๊บแก้ม ยังไง
อย่างนี้เหรอ อืม
<laughs> เออ
เดี๋ยวก็ต้องขอโทษด้วยนะครับขอโทษฝั่งเพื่อนด้วยที่แบบทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วก็แบบเป็นเพราะตัวฟอร์ดนี่แหละแล้วก็ขอโทษทางพี่แพรรี่ด้วยครับที่ทำให้แบบคิดมากแล้วก็ไม่ได้แบบสนใจแบบทางพี่แพรรี่เลยตอนนั้นไปสนใจทางนั้นมากกว่าแล้วก็ขอโทษพ่อแม่ด้วยครับอันนี้แบบ
อืม
กราบขอโทษจริงๆเลยแบบ
อ่ะยืนยันเขาไปว่าความสัมพันธ์เราคืออะไร
ยังเหมือนเดิมนะ
<laughs> เหมือนเดิมคืออะไรอ่ะ
ยังเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมคือ
รถทัวร์กลับได้ยัง
<laughs> พูดจากใจนะคะในส่วนของดิฉันก็ยืนยันว่าดิฉันรักเขาแล้วก็ยังรักอยู่ ไม่ได้ทิ้งหรอกสัญญา
อืมก็รู้
<laughs> รู้อะไร
ไม่ทิ้งหรอกพี่
ไม่ทิ้ง
จะกล้าปล่อยฟอร์ดไปยังไงล่ะ
ไม่ปล่อยก็รักไม่ทิ้งไม่ปล่อยหรอก
อืมก็น่ารักขนาดเนี้ย
ก็แล้วตัวเองก็ควรเข้าใจความรู้สึกเขาว่าเขารักเขาแบบ นั่นแหละเขารักตัวเองตัวเองก็ควรแบบ ทำไมอ่ะพนมมือทำไม
แล้วก็รับพรไง
ไปรับพรอะไรไม่ใช่พระ
อ่ามา
<laughs> เออ นั่นแหละก็ รู้บ้างว่ารักแล้วก็ไม่ได้ขออะไรเยอะเลยแค่แบบ save ความรู้สึกกัน แค่ในฐานะที่ว่าวันนี้เรายังคบกันเป็นแฟนกันก็
อืม
save ความรู้สึกกันวันหน้าเป็นยังไงมันเรื่องของวันหน้าไปแค่ชัดเจนกับความสัมพันธ์ในช่วงเวลานั้นๆ แค่นั้น แค่ระลึกไว้เสมอว่า มีแฟนแล้วนะ
อืม
ลงคลิปลงอะไรก็ เอ๊ะถ้าพี่แพรรี่ดูเขาจะรู้สึกยังไง แฟนใครใครก็รักค่ะนะจ๊ะ
สาธุ
<laughs>